ทุกคน สวัสดี ไอ จี สวัสดี ออก แล้วก็เดี๋ยวรอ stream YouTube and Facebook หรือยัง on หรือยัง เบลมาดูซิลูก on แล้วนะ on แล้วใช่ไหมคะ Facebook on หมอ จะ Beyond is beyond Facebook หรือว่า YouTube ได้นะ หรือว่า ไอ จี ไอ จี เนี่ย กระตุก ทำไมถึงกระตุก เสียงขาดขาดหายหายเหรอ เป็นเพราะตัวนี้เหรอ อ่ะถ้างั้นเอาออกไหม เอาออก โอเค เดี๋ยวนะคะ มีปัญหาเล็กน้อยถึงปานกลาง วันนี้หมอจะมา un four box un สี่ box เนื่องจากว่าไม่เคย unbox เลย ทุกคนบอกว่าหมอไปช้อปปิ้งหลุยส์วิตตองไปช้อปปิ้งชาแนลไปช้อปปิ้ง Hermès ช่วยแกะค่ะ unbox ค่ะ มันไม่รู้จะ unbox ยังไง you มัน low bat อะของอันเนี้ยพร้อมแต่ low bat เอาเอาแบตมาเสียบดิ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อันนี้ดิ
สองอันข้างสองอันข้างหน้า
เออ อัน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 ไอโฟนอะเรียวไปไหน มีความเรียวไปไหน เรียวมาอันไอโฟนไอโฟนอันนี้หัวไอโฟนใช่ สีทอง low bat สีทองเขียนอ่าติดเอ่อแปะ close ด้วยกด close โอเค จะมา unbox สี่ใบที่โลกจำนะคะ เพราะว่า จะบอกว่าหมอก็คือแม่ก็คือแม่นั่นแหละ หมออาจจะเดี๋ยวขอบอกว่าอาจจะก่อนนะ อาจจะเปิดศูนย์ cash face หรือว่าดูแบรนด์เนมด้วยประสบการณ์ ยี่สิบ ปี หมอทำคลินิกมา สิบหก ปี แต่ด้วยประสบการณ์แบรนด์เนมแล้วเนี่ย หมอเล่นมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็มี Hermès ถือแล้วนะคะ ก็คือในเอ่อในรายการคุณวิทยวัฒน์เนี่ย นั่นคือ on ปี ห้าห้า นี่มันปี หกห้า ก็คือ สิบ ปีพอดี ฉะนั้นเนี่ย ก็ทีหน้าย่อมาจากทีหน้าทีหลังอย่ามั่นหน้ามั่นโหนกปรึกษาแม่ก่อนก่อนที่จะเอาปากกาไปวงชาวบ้านฉะนั้นต้องบอกว่านะวันนี้ คือในวงการแบรนด์เนมเนี่ยมีอะไรกันนู่นนี่นั่นไลฟ์เลยใดๆจุดพลุกันเปรี้ยงป้างราคาขึ้นใดๆเนี่ยราคำว่า luxury investment คุณต้องมั่นใจก่อนนะว่าสิ่งที่คุณ invest เนี่ยมันแท้ คือในภาษาของ แบรนด์เนมเนี่ยจะเรียกว่าแท้ก็คือแท้ แวงคือระแวงแท้ไม่แท้วะแล้วแวะก็คือปลอมแล้วแวะในจอคือปลอมในไลฟ์หมอก็เจอมาแล้วนะคะที่มา bid กันไป สาม สี่ ล้าน ห้า ล้าน หก ล้านคือปลอมก็มีฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะเปิดศูนย์ cash fake คุณถือกระเป๋าใบละอย่างเงี้ยใบละเจ็ดล้านคุณมั่นใจได้ยังไงว่ามันใบละเจ็ดล้านจริงถ้ามันปลอมขึ้นมาเนี่ยใบหนึ่งเจ็ดหมื่นเจ็ดพันยังไม่มีใครซื้อเลยนะเออฉะนั้นเนี่ยก็เลยมานั่งคิดว่าเราควรจะมีศูนย์ cash fake ซึ่งจริงๆแล้วหมอเคยทำมาห้าปีก่อนกับคุณมีนตอนนั้นเรียกว่า เอ็ม แอล ซี คือ Momoko Luxury Complex ซึ่งก็เลิกทำไปเนื่องจากติดปัญหาสุขภาพใดๆนะคะวันนี้อาจจะอาจจะถ้าไม่ยุ่งเกินไปนะอาจจะกลับมาทำอีกหนึ่งรอบต้องขอกราบอภัยในการส่ง เอ ที เค ล่าช้าและนาซาริสสเปรย์เป็นเป็นผงนะคะไม่ได้เป็นน้ำฉะนั้นเนี่ยคนที่รับไปไม่มีอะไรเลยค่ะขอคืนได้ไหมไม่ใช่สเปรย์นาซาริสเป็นผงค่ะบีบได้สองร้อยสี่สิบครั้งก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบทีหนึ่งขวดใช้ได้หนึ่งเดือนฉะนั้นกรุณาอย่าพิมพ์มาถามว่ามันเป็นไม่มีอะไรเลยค่ะอย่าบีบแรงเพราะมันจะฉุนเพราะมันมี herb มี garlic มีใดๆนะคะ โอเคกลับมาเรื่องแบรนด์เนมเราจะมา unbox สี่ใบในการไลฟ์สด unbox เพราะว่า unbox ธรรมดาอย่ามาเรียกว่าแม่หมอของขวัญนะคะเราจะมา unbox สี่ใบสำหรับการ unbox สี่ใบและสองชิ้นที่จะนำเสนอชิ้นแรกคือตรึง กำไลม้า เดี๋ยวจะมี insert ให้นะคะ อันนี้ราคาเจ็ดล้านห้าประมาณในการที่จะได้อันและอันนี้เป็นเคลลี่ที่เป็นเคลลี่เป็นเป็นกำไลเคลลี่นะคะเป็นเคลลี่ที่เป็นเพชรรอบเป็นเพชรปาเก้ตัวนี้เกือบสิบล้าน ที่จะได้การ unbox สี่ใบนี้เกิดขึ้นก็จะมา unbox ให้โลกจำ unbox ยูทูบเบอร์ธรรมดาไม่ใช่ ถ้าแม่มาจะต้องปังปุริเย่โอเค number one โอเคเรามา unbox อันแรกก่อนที่มาเลิก unbox เนาะเพราะว่ามันเกลอโอ้ยตาย พูดว่าฮีมาเกลอก็เพราะว่าสิบกว่าปีก่อนดิฉันก็ถ่ายแพรวไปแล้วอ่ะแปดหน้าด้วย Himalayan Birkin ยี่สิบห้าตอนนั้นสองล้านกว่าตอนนี้เจ็ดแล้วก็ ไม่รวยทำไม่ได้รวยต้องโง่ด้วยถ้าคนโง่ ก็จะพูดแบบนั้นแหละค่ะโอเคนะจบ อ่ะเอาใบแรกก่อนใบแรกเป็นใบที่มีนี่น้องน่ารักไหมน้องเฮอร์มี่ เอ่อใบแรกเป็นใบที่มีข่าวนะคะ สงสารน้องอ่ะทุกคนเรียกน้องว่าแอมเมสรพงษ์ สงสารน้องมากเลย โอเคเอานี้มาตั้งนี้ก่อนนะ ใบแรกนะคะ เป็น Constance สิบแปด ก็คือเป็นรุ่นเดียวกับที่เป็นข่าวนั่นแหละ แต่ว่าใบนี้มีความพิเศษตรงที่ว่า หนึ่ง เห็นกล่องไหมคะ ธรรมดากล่อง Hermès จะเป็นข้างในสีขาว แล้วทุกอย่างจะเป็นสีขาวหมดเลย แล้วก็ถุงผ้าจะเป็นสีครีม แต่ใบนี้ถ้าสมมติว่ามันพิเศษกล่องมันจะบุเหมือนพวก bucket หรือว่าเหมือนพวก Limited Edition ใดๆ ตัวนี้ถุงสีน้ำเงินนะคะ เราจะ unbox กัน นี่คือ Constance สิบแปด ทาดา หนังเอฟซัมโลกไม่จำมาเลยจ้ะ Constance กิโมโนนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากกิโมโนของญี่ปุ่น ใบนี้ในเมืองไทยน่าจะยังมีไม่เกินสิบใบ และน่าจะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถามว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่ก็น่าจะเจ็ดหลักต้นๆ แต่ว่าด้วยความหายากของมัน มันจะกลายเป็นเหมือน Constance หนึ่ง สอง สาม ใดๆ ก็ถ้าใครมีในครอบครองก็จงเก็บมางำมันเอาไว้ เพราะราคามันขึ้นแน่นอน ตัวนี้เป็น fabric นะคะ เป็นผ้า แล้วก็เป็นลายกิโมโนของญี่ปุ่น ตัวนี้เป็น Constance ไซส์สิบแปด ในส่วนของเอ่อตัวที่เป็นข่าวมันจะเป็นไซส์ยี่สิบสี่นะคะ ในการดู cash fake ใดๆ หมอจะดูให้ได้คร่าวๆ หมอจะสอนให้คร่าวๆ เดี๋ยวจะทำคลิปใน YouTube กรุณาไปกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้หมอเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วหมอจะทำ YouTube ช่องว่าดูของปลอมของจริงอย่างไร แต่จะไม่เอาละเอียดมาก เนื่องจากของปลอมจะปลอมเหมือนขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือเป็น Constance สิบแปด รุ่นกิโมโน ถ้าใครมีเบี้ยมากหอยมาก ก็กรุณาเก็บ Constance ตัวนี้เอาไว้ มีอนาคตแน่นอนค่ะ ฟันธง เก็บก่อน อันนี้คือใบแรกนะคะ ใบที่สองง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 คือถ้ากล้องมันแทนได้เนี่ยจะบอกว่าตรงเนี้ย จระเข้นอนทึ่มเลย กล้องดูแพน กล้อง YouTube กับ Facebook แพนได้ แต่ว่า ไอ จี กับ TikTok เข้าไปดูใน YouTube นะคะ ดร เค เค Channel ดร เค เค ทุกอย่างทุกสิ่งชื่อ ดร เค เค หมดเลยนะคะ โอเค ใบแรกจบไปสำหรับ Constance หรือว่ากระเป๋าโซ่ระพงฟ้าอยู่ที่ใด ปิด โอเค ใบแรก unbox ใบที่สอง ใบที่สองคือใบที่ ทุกคนที่เริ่มเล่นจะต้องเล่นสีนี้เป็นสีแรก ก็คือสีดำ เพราะว่ามันเป็นสีภาคบังคับ มันเป็นสี safe อ่ะ มันเป็นสีที่แบบ ซื้อแล้วคิดว่าตัวเองจะ safe อ่ะ ฉะนั้นเนี่ย ทุกคนก็จะเล่นสีดำซะเยอะอะตรงเนี้ยถ้าสมมติคนจะ pan ก็มาได้ก็จะมี อ่า Kelly ยี่สิบห้า Birkin ยี่สิบห้า สีดำใดๆ หรือว่า Kelly Pochette ซึ่งจริงๆอันนี้คือ iPhone ค่ะ Hello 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 สวัสดีค่ะ อ่ะ ซึ่งสีดำธรรมดาแม่จะ unbox ไหม ไม่ ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นราคาหลักสองกว่าเกือบสามแล้วนะคะ โอเค อันนี้คือธรรมดาไป ธรรมดาไป ไม่ unbox unbox ตัวนี้ค่ะ เห็นกล่องไหม กล่องพิเศษอีกแล้ว กล่องดำของเครื่องบิน ใบนี้เรียกว่า อ่ะ มันเรียกว่าธรรมดากล่อง Hermès จะเป็นกล่องส้มแบบนี้ทำไมอันนี้เป็นสีดำเพราะว่ารุ่นนี้เรียกว่า รุ่น So Black ซึ่ง ขนาดขนาดกระดาษยัง black อะ black กันไปหมดเลยเพราะว่ามันชื่อรุ่นว่า So Black ถุงผ้าก็สีดำเห็นไหมคะ ถุงผ้าจะไม่ใช่สีครีมเหมือนปกติ ใบนี้เรียกว่า Birkin สามสิบ So Black ความพิเศษของมันก็คืออะไหล่จะเป็นสีเงสีดำด้วย ทุกอย่างเป็นดำหมดเลย ซึ่งหายากมาก ใบนี้คือเป็นใบที่ rare super rare เป็น เป็น King of Black นะคะ เป็น Birkin So Black เพราะว่าปกติเนี่ยอะไหล่ของ Hermes เนี่ยจะเป็นสี Palladium Hardware ก็คือสีเงิน Gold Hardware คือสีทอง Rose Gold อาร์ จี Hardware คือสี Rose Gold หรือว่า Ruthenium Hardware คือสีรมดำ แต่ตัวนี้เป็นสี So Black นะคะ เป็นสีดำแบบดำสนิท ถ้ากล้องแพนเห็นจะจะจะเห็นว่ามันเป็นสีดำสนิท แล้วก็ตัวหนังเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหนัง Crocodile Niloticus นะคะ ก็คือเป็นหนังจระเข้ ซึ่ง Birkin So Black เนี่ยจะราคาแรงกว่า Birkin สีดำทั่วไปประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เท่า และจะแพงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากความหายากของมันนะคะ ฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงจระเข้สีดำมันธรรมดาไป โอเค จบ สำหรับ So Black เห็นไหมถุงผ้ายัง black เลย มัน black ทุกอย่างอะค่ะ ผ้าคาดหน้ามันก็ black เนี่ย ธรรมดานี้จะเป็นสีเนื้อนะคะ สีครีม ทุกอย่างมันสีสีดำหมดเลย อันนี้คือ Birkin So Black นะคะ ซึ่งหายากมากและไม่ขาย ถ้าใครเห็น ที่ไหนกรุณาเก็บค่ะ เพราะว่าหนึ่งสีดำเป็นสีที่ safe So Black เป็นสิ่งที่หายาก ฉะนั้น rare to find and safe classic ไม่ขึ้นที่ไหน อย่าเอาปากกาไปวง โอเค จบเด้อ ใบที่สองจบไป ยังไม่เร้าใจจักยังไม่เปียก อันนี้เก็บไว้นานแล้วนะคะ กล่องค่อนข้างจะแอบเยอะ โอเค มา ใบที่สาม ที่มาไปไกลๆก่อน สวย อ่ะ มา ใบที่สามนะคะ จะเป็นหนังธรรมดาอ้าวหมออะอะไรจะมาด้วยเนี่ยนะมันหนังธรรมดา เดี๋ยวมันธรรมดาที่ไม่ธรรมดาไงจ้าดูกล่องซะก่อน กล่องปกติข้างในจะเป็นสีขาวนะคะ กล่องอันนี้แบบนี่ แล้วก็ Hermes เห็นไหมคะ Hermes สีทอง ยิงสปอต ยู วี สีทอง แสดงว่ามันต้องไม่ธรรมดา และถึงแม้ถุงผ้ามันจะดูสีธรรมดาแต่สายมันไม่ธรรมดาสายมันสีน้ำเงินซึ่งปกติสายมันจะสีน้ำตาลค่ะ ใบนี้คือคือ นี่แล้วกล่องมันเป็นอย่างนี้ กล่องมันจะไม่ใช่กล่องข้างในเป็นสีขาวบุกระดาษธรรมดานะคะ ใบนี้คือ Birkin สีหนังหนัง Swift อี Birkin หนัง Swift อะแม่ ไม่ แม่มาทั้งที ใบนี้คือ เขาเรียกว่า Birkin In and Out นะคะ เป็นการ paint ทุกสิ่งอย่างอันของสรรพสิ่งใดๆของ Hermes ลงไปในหนังเลย ซึ่งเป็นหนัง Swift แต่ราคาหลักล้านเหมือนกัน มันเป็นการ paint ตัวโรดิโอตัวเนี้ย ตัวม้าที่อันนี้ Rose Sherazade นะคะ มีทั้ง Birkin และ Kelly แต่ว่าไม่ถ่ายเพราะว่าธรรมดาไป โอเค ตัวนี้คือ Birkin ยี่สิบห้า เอ่อ In and Out ตัวนี้ถ้าใครมีเก็บเลยนะคะ มันจะราคาขึ้นเหมือน Birkin หนึ่ง สอง สามอะค่ะ four five I here two ไม่ใช่ Birkin หนึ่ง สอง สามอะค่ะ ซึ่งก็จะเป็น limited edition อีกตัวหนึ่ง ซึ่งน่าเก็บมากๆ หมอคิดว่าน่าจะแตะเลขสองถึงเลขสามได้เลยนะ เออ อันนี้ Birkin หนังธรรมดานะจ๊ะ ตอนนี้ก็เจ็ดหลักแล้ว ฉะนั้นถ้าใครมีบุญมีวาสนามีใดๆ เก็บค่ะ เชื่อแม่แล้วจะดี เพราะว่าแม่อยู่วงการนี้มา ยี่สิบ ปี ไม่เชื่อแม่แล้วจะเชื่อใคร จบนะ อ่า ไปต่อใบสุดท้าย ซึ่งหมอเชื่อว่าเป็นการ unbox ใบแรกของเมืองไทย ไม่เคยเห็นใครถือออกสื่อ แม่มาทั้งทีจะมา unbox Birkin Croc คงไม่ใช่ ปอมแปมเร็ว สุดท้าย ใบสุดท้ายนะคะ ที่จะ unbox เพราะหมอเหนื่อยแล้ว จักเปียกแล้วเนี่ยเหนื่อย โอเค ที่จะ unbox ใบสุดท้ายก็คือดาดาดาเปิดออกมาไม่ใช่สีขาวอีกแล้วใช่ค่ะ เพราะว่า unbox ธรรมดาโลกไม่จำแม่นั้นมีบุญคุณอันใหญ่หลวงไม่ใช่ คือจะต้องพิเศษ เพราะเป็นใบไฮไลท์ใส่เอฟเฟกต์ให้ตัวเองได้ด้วย เออแหละก็อันนี้นะคะ เป็น Birkin อะไรมาโอ้หนักตัวนี้เอาอีกแล้วค่ะ สายสีน้ำเงิน ไม่ใช่สายสีน้ำตาล ฉะนั้นมันมีความ special special นะคะ special order ไม่อยากจะ unbox เนื่องจากมันมีเยอะแล้ว เดี๋ยวหมอจะลงรูปในตำนาน สามร้อย ใบให้ดู เบื่อแล้วค่ะ special order ใบนี้ยังไม่เคยเห็นใครถือออกสื่อนะคะ ในเมืองไทยทาดาดาดาทาดาดาดาใบนี้คือ Birkin Picnic ค่ะ หมอเคยเห็น Kelly Picnic หลายใบนะคะ ที่เห็นถือออกงานกันใดๆ ก็ค่อนข้างจะเกลอแล้ว ใบนั้นก็อยู่ที่หนึ่งปลายถึงสองต้น แต่เมื่อมันเป็น Birkin Picnic คือมันเป็นหนังสาน มันเป็นไม้สานแบบนี้นะคะ อ่ะทำให้ดู ที่หมอชอบสีเขียว เนื่องจากว่าสีเขียวมันเหนียวซับ นี่ Emerald ซึ่งไม่ unbox ค่ะ Emerald ธรรมดาไป หลุยก็มี Chanel ก็ด้วย มาเต็ม steam หมอชอบสีเขียวค่ะ ชอบสีชมพู ชอบสีดำ ชอบสีขาว ชอบสีบาเอาจริงๆคือชอบสี โอเค แต่ว่าใบนี้คือต้องเอาไว้ก่อน ตอนนี้ราคาอยู่ประมาณห้ากลางห้ากลางนี่คือถูกแล้วนะ เพราะว่ามันเกือบหกแล้ว และกำลังจะแตะเจ็ดแน่ๆ ในไม่ช้า ถ้าจะ invest ให้ invest แบบนี้ เพราะว่าเจ็ดล้านกับฮิมาลายันทุกคนก็มีค่ะ แต่ใบนี้ มีเงินซื้อไม่ได้จริงๆ ใบแรกของเมืองไทยในการออกสื่อ Birkin Picnic ไม่ใช่ Kelly นะคะ Kelly อยู่หลักล้านปลายถึงสองล้านต้น ก็คนถือเยอะอยู่ หมอไม่ชอบอะไรที่มันคนใช้เยอะค่ะ มันนะ ไม่ mass โอเคนะ niche niche ทำให้มันดูแบบ niche ขึ้น niche ขึ้น น้าหมั่นไส้ตัวเองมากเลยฉันหมั่นไส้ตัวเองมากเลยเนี่ย โอเค ใบนี้นะคะคือ Birkin Picnic ซึ่งเป็นกระเป๋าหวายกระเป๋าสานนี่แหละจ่าย่านลิเภาไม่ใช่ มันเป็น special order นะคะ ดูกล่องเหมือนกัน กล่องเหมือนอีนาเมื่อกี้นี้ แต่ว่าใบนี้เป็นความพิเศษตรงที่หนึ่งเป็น Birkin สองคือมันหายากมากสามคือหมอยังไม่เห็นใครถือออกสื่อเลย ในประเทศนะคะ ถ้าจะมีก็คงจะเป็นคนนำเข้า แต่หมอก็ไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่า ใบนี้ถ้ามีเงิน แล้วไม่อยากจะชนใคร ราคามันชนฮีมา ดังนั้นเนี่ย หมอแนะนำใบนี้ เพราะว่าฮีมามันเกลอแล้วอะอืมนะคะ ก็เป็นการ unbox ใบสุดท้ายนะคะ ให้ดูชัดๆใกล้ๆเลย ไม่ได้ให้แคป ไม่ได้ประมูล ไม่ขาย นี่คือ how to unbox แบบหมอของขวัญไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไม่เยอะ แต่มาก ไม่ต้องหลายใบ ไม่ต้องถ่ายกับกล่องส้มมหาศาลท่วมท้นเข้าใจค่ะ เป็นมาก่อนสิบปีที่แล้วณวันนี้ unbox แบบ un un unbox แบบ แบบแม่จบนะ โอเค แล้วก็หลังจากนี้เนี่ย หมออาจจะถ้าว่าง ถ้าว่างดูเหมือนว่างบ้างชีวิตดูเหมือนว่างโคตรยุ่ง เพราะว่ากำลังจะเอาบริษัท list เข้าตลาดใดๆ ถ้าว่างจะเปิดศูนย์ Cash Fake เพื่อให้ทุกคนที่เป็นใดๆ ในโลกออนไลน์ และคิดว่าตัวเองถือกระเป๋าเป็น Luxury Investment มาฟังแม่ Luxury Investment ตัวจริง และก็จะบอกบอกว่า มันควรจะถือของที่แท้ อย่ามั่นว่าแท้ จนกว่าจะมั่นว่าแท้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าหมอมีเวลา หมอจะเปิดศูนย์ดูให้ในความเห็นของหมอ ไม่มีผลทางกฎหมาย แต่มีผลทางจิตใจ วันนี้ลาไปก่อน พบกับความอวดรวยได้ใหม่ ด้วยความหมั่นไส้เบาๆ แต่ว่าจริงๆ อยากให้ทุกคนเป็น inspire เป็นกำลังใจให้ทุกคนในการสู้พ่อหมอ ซื้อมาทุกอย่างด้วยเงินของตัวเอง Don't find a man who is rich. Be rich. อย่าหาผู้ชายรวยค่ะ จงรวยด้วยตัวเอง เพราะว่า cash is king นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะแต่งงานกับลูกคนรวย อย่าแต่งงานกับเขา จงแต่งงานกับพ่อมันค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กด follow แล้วก็กดไลค์ให้เพจ ดร เค เค ที่มาร์คซักเกอร์เบิร์กมันอ้องในในโลกเมตาเวิร์สของเขาอยู่นะคะ ช่วยไปกดไลค์เพจ ดร เค เค แล้วก็กดแชร์ไปเยอะๆนะคะ เพราะว่าเพจหมออยู่ดีๆ ก็ถูกลบโพสต์ไปเลย หนึ่ง ปีสำหรับ Facebook แต่เราก็ตามได้ทุกช่องทางนะคะ TikTok เอ่อ Instagram เอ่อ Facebook YouTube นะคะ ตัว Twitter ตอนนี้ยังกู้กลับคืนมาไม่ได้ และถ้ากลับคืนมาได้ เดี๋ยวเราก็จะทวิตกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย